สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม คุณภูเคยมาเล่าเรื่องทีมผู้ถูกล่า สิบเอ็ด รอดอ อาถรรพ์โนนบ้านเก่า หลายท่านน่าจำกันได้โดยเฉพาะ สิบเอ็ด รอดอนะครับ ครั้งนี้คุณภูมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหลานสาวที่ไปประสบ อุบัติเหตุมา และก็ได้นำความโศกเศร้ามา ให้กับครอบครัวครับ จนเกิดความ น่าหวาดกลัวขึ้นกับคนในหมู่บ้าน เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก สิบแปด ปีที่ผ่านมาครับ คุณภูมาพร้อมกับเรื่องของขวัญวันปวดใจ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่หกกับสายของคุณภูกันเลยครับ สวัสดีครับคุณภู
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมคุณภูทำไมเสียงเบาจังเลย
อ่าแป๊บหนึ่งนะครับเป็นไงบ้างครับ
อ่า เสียงเสียงไม่ได้แอบใครคุยใช่ไหม
ไม่ครับ
เสียงเหมือนกระซิบแอบใครคุย <laughs> คุณภูสบายดีนะ
ครับ สบายดีครับพี่แจ็ค
อ่าเราคุยกันล่าสุดคืออาถรรพ์บ้านโนนเก่าถูกไหมฮะ
ใช่ครับประมาณสามสามอาทิตย์ที่แล้ว
ประมาณสามอาทิตย์ที่ผ่านมาครั้งนี้เนี่ยคุณภูมาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องที่ย้อนกลับไปประมาณสักสิบแปดปีที่ผ่านมาเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหลานสาว
ครับผม ใช่ครับ
อ่าระหว่างที่คุณภูเล่าไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชมผู้ฟังเพราะว่าจะมีเสียงน้องแมว อ่านะฮะเมื่อกี้มาละหนึ่งเสียง
<laughs> ใช่ครับ
โอเคมาคุณภูครับของขวัญวันปวดใจที่ว่านี้เป็นยังไงเชิญเลยครับ
ครับผม เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อสิบแปดปีที่แล้วครับตอนนั้นผมเรียนอยู่มสอง
ครับ ครับ
ผมมีหลานสาวคนหนึ่งครับอายุขวบชื่อน้องแพมนะครับ
อืม
น้องแพมแกจะเป็นคนมีนิสัยร่าเริงช่างพูดช่างจาครับ
ครับ
แล้วก็อ่าจะชอบมาขอขนมกินอยู่เรื่อยๆครับ
อืม
เพราะจากเรื่องที่ผู้ถูกล่านะครับที่น้องชายผมไปไปบวชให้ตะนาวนะครับ
ครับ
น้องชายผมก็บวชเรียนด้วยเลย อ่าระหว่างที่กลับมาบ้านนะครับน้องชายผมก็จะเอาขนมนะครับมาเก็บไว้ให้หลานสาว
อืม
ครับ วันก่อนวันที่เกิดเหตุนะครับมันเป็น อ่าช่วงวันเกิดของน้องแพม
ครับ
น้าน้าชายผมก็ได้ซื้อจักรยานให้หลานสาวนะครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้น้องหยุดร้องก่อนเลยครับ
อ่าฮะเรียกร้องความสนใจไง
เขาได้ยินเสียงผมไง
อ่า นั่นแหละเขาเรียกร้องความสนใจเขาเห็นว่าโอ้พ่อ อ่ะเอาเขาขึ้นมาบนตักหน่อย
เขาอยู่เขาอยู่ห้องหนึ่งครับ
<laughs> อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับต่อเลยนะครับ
ต่อต่อต่อเลยครับต่อเลยครับ
ก่อนวันเกิดเหตุนะครับ
อืม
อ่า เป็นวันเกิดของน้องแพมน้าชายผมก็ได้ซื้อจักรยานให้ครับ
ครับ
พอวันที่เกิดเหตุนะครับอีกวันหนึ่ง อ่าน้องหลานสาวผมก็ปั่นจักรยานเล่นบริเวณบ้านครับพี่แจ็ค
อ่า
อ่ามันก็มีรถสิบล้อนะครับ
อา
ขนดินที่ขับผ่านมาในหมู่บ้านปกติแล้วรถใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ขับผ่านในหมู่บ้านนะครับ
อา ครับ
เขาจะให้วิ่งเส้นรอบหมู่บ้านเอา
อืมอืม
แต่ด้วย ความเขาเรียกว่ามักง่ายของคนบางคนนะครับก็จะขับผ่าน
อืม อืม
ระหว่าง ที่ ปั่นเล่นอยู่นะครับหลานสาวผมก็ปั่นจักรยานปั่นจักรยานลงมาจากเนินดิน
ครับ
แล้วไอ้รถสิบล้อขนดินนะครับก็ขับผ่านมาพอดี
อา
พอหลานชายปั่นมาเจอกับรถสิบล้อนะครับก็กำเบรกมือนะครับกระทันหัน
อา ครับ
และด้วยลงเนินมาด้วยแรงเหวี่ยงรถจักรยานก็เหวี่ยงหลานสาวผมไปที่ ใต้ท้องรถครับพี่แจ็ค
อือฮึ
แล้ว ไอ้ คนขับรถมันไม่ทันเห็นนะครับมันก็เหยียบร่างหลานสาวผมเลย
อืม อืม
แล้วก็มีชาวบ้านบริเวณนั้นนะครับ ร้องขึ้นมาว่าเด็กโดนรถชน
อืม
ผมน้าสาวน้าชายก็วิ่งออกมาดูครับ ก็ตกใจกับสภาพที่เห็นครับ
ครับ อา
คือ รถมันเหยียบหลานสาวผมเละไปทั้งร่างเลยครับ
อา
ผมเนี่ยยืนตกใจน้ำตาคลออยู่ครับก็เห็น
เออ
น้าสาวผมนะครับวิ่งไปโกยศพลูกสาวตัวเองขึ้นมากอดในสภาพแบบนั้นนะครับ
ครับ
ร้องไห้แบบแทบจะขาดใจตาม
อืม
ก็ได้แต่พูดว่าแม่ขอโทษแม่ขอโทษ
อืม
แล้ว น้าชายผมนะครับแกก็เสียใจนะครับก็ได้แต่เอากำปั้นนะครับทุบที่ดิน
ครับ
ชาวบ้านที่มาดูนะครับก็ช่วยกันปลอบน้าชายผม
อืม
คือตอนนั้นผมก็ยังยืนสั่นน้ำตาคลออยู่นะครับพี่แจ็คก้าวขาไม่ออกเลย
ครับ ครับ
จนแม่ผมเดินมาเขย่าตัวแล้วก็เอามือปิดตาผมไว้ครับ
อืม
ทุกวันนี้ยังจำภาพเหตุการณ์นั้นได้อยู่เลย
ครับ
แล้ว อ่า คือไอ้รถคันนั้นนะครับพอรู้ว่าเหยียบเด็กใช่ไหมครับมัน
อืม
ก็พยายามขับรถหนีนะครับ
โอ้
ทั้งทั้งมันยังเทดินอ่า ทิ้งไว้เป็นระยะระยะไม่ให้คนตามทันนะครับ
โอ้โฮ
แต่ ก็มีชาวบ้านพลเมืองพลเมืองดีนะครับขับมอเตอร์ไซค์ตามทันนะครับก็ตามจับได้
ครับ ครับ
แล้วก็ให้ ตำรวจครับ ดำเนินคดีตามกฎหมาย
อา
ครับ พออีกวันครับพ่อผมก็ไปรับน้องชายผมกลับมาบ้าน
ครับ
ก็เรียกว่าเนนนะครับ วันนั้นก็ คือไปรับศพน้องแพมกลับมาเพื่อ
อืม
บำเพ็ญกุศลนะครับ
ครับ
คนสมัยก่อนนะครับแต่ก่อนเนี่ยถ้าตายโหงศพที่ไม่ได้ป่วยตายหรืออะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ที่ผิดธรรมชาติ
ครับ
จะไม่ทำพิธีที่บ้านนะครับจะไปทำพิธีที่วัด
ที่วัดเลยอืมอืม
ใช่ครับแล้วก็จะ ทำไม่นานครับประมาณไม่เกินสามวัน
ครับ
กับ ระหว่าง ที่เตรียมงานนะครับอันนั้นนำศพน้องแบมมาแล้ว
อืม
กำลังเตรียมลงศพ อยู่ดีไม่รู้ว่ามีลมมามาจากไหนครับพี่แจ็ค
ครับ
พัดผ้าคลุมศพของหลานสาวผมเปิดออก
อา
คือคนในงานเห็นอย่างนั้นก็พากันตกใจครับกับสภาพที่เห็น
ครับ
ส่วนน้าสาวผมเห็นสภาพศพหลานสาวนะครับลูกตัวเอง ก็ยิ่งเสียใจร้องไห้ครับคนในงานก็ช่วยกันปลอบ
อืม
แล้ว พอคืนนั้นนะครับระหว่างที่สวดอภิธรรมนะครับมันก็จะมีหมาหอนนะครับ
ครับ
มาเป็นระยะระยะ
อืม
คือชาวบ้าน บางคนนะครับเขาก็ว่าน้องตายไม่รู้ตัว
อา
คือบางคนเขาก็กลัวครับเขาก็ทยอยกลับ
ครับ
พอสวดอะไรเสร็จคืนนั้นนะครับ มันต้องมีคนนอนเฝ้านะครับเพื่อเขาเรียกว่า
เป็นเพื่อนศพ
เป็นเพื่อนศพต่อต่อธูปนะครับไม่ให้ดับนะครับ
อืม อืมอืม ๆ
แล้ว น้องชายผมนะครับที่เป็นเณรนะครับ
ครับ
ก็อาสา คืนนั้นก็จะมีน้องชายผมน้าน้าชายที่เป็นพ่อเขาแล้วก็ลุงสัปเหร่อนะครับที่ช่วยดูอยู่
ครับ ครับ
ผมก็ถามเณรว่า เณรเณรเฝ้าได้แน่เนะ
อืม เดี๋ยวนะเสียงเสียงคุณ คุณภูดูเหมือนจะเบาลงไปนะ
ครับ
โอเค
ผมก็ถามว่า
อืม
เณร เณรเฝ้าได้นะแน่นะเณรไม่กลัวนะ
ครับ ครับ
เณรก็บอกว่าเณรไม่กลัวหรอกหลานสาวตัวเอง
อืม
ครับก่อนกลับผมก็เลยอ่าบอกกับเณรว่า เณร เณรใจอ่าใจต้องนิ่งนะ
อืม
ถ้าเจออะไรอ่ะแต่เณรต้องวิ่งให้ไวผมบอกนี้ครับ
อืม ๆ
แล้วผมก็กลับมาที่บ้านครับ
ครับ
กลับมานอน
ครับ
มันก็เป็นเวลาช่วงดึกแล้วครับพี่แจ็ค
ครับ
นอนไปสักพักครับผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเคาะประตูครับ
อา
ตึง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  ผมก็กลัวครับผมก็รีบ มาขอนอนกับพ่อผม
อา
แล้วพ่อผมก็บอกว่าสงสัยน้องตายไม่รู้ตัวก็เลยกลับมาขอขนมผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
แล้วก็ยังเคาะมาอีกนะครับ
อืม
เคาะมาคราวนี้ครับมีเสียงตะโกนมาเลย
อา
เปิดประตูให้เณรหน่อยเณรเอง
อ้าว เป็นเณร
ครับเณรกลับมาบ้านครับ
โอ้โธ่ นึกว่าผี ปะโถเออ
ครับ พ่อผมก็รีบลุกขึ้นมาเปิดประตูให้นะครับแล้วผมก็ถามว่าเณรไหนเณรบอกเณรไม่กลัวไง
เออ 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 ๆ
น้องผมก็ว่าเณรไม่ได้กลัวนะ
เออ
เณรแค่ตกใจ
ครับ
ครับแล้วผมกำลังจะถามเณรว่าเณรเจออะไร
อ้อ
ยังไม่ทันที่อ่าเณรจะตอบนะครับพ่อผมก็ถามว่า
ครับ
อ่าเณรแล้วที่งานเหลือใครเฝ้า
อืม
เณรก็บอกว่าเหลือน้าชายแต่ลุงเสลอไม่รู้ไปนอนเมาที่ไหน
ครับ
แล้วอ่า พ่อผมผมแล้วก็เณรก็กลับไปเฝ้าเป็นเพื่อนน้าชายนะครับ
อา ครับ
คืนนั้นระหว่างที่นอนเฝ้านะครับ
อืม
ก็ยังมีเสียงหมาหอนนะครับที่จะมาเป็นระยะระยะ
อืม อืม
คือเสียงมัน หอนแบบเศร้าๆแบบ เหมือนเหมือนเหมือนไม่ปกติอ่ะ
ครับ
คือสังเกตเสียงได้เลย
อืม
แล้วก็ผ่านคืนนั้นไปครับ พอตอนเช้าครับผมก็ได้มาถามเณรครับ ว่าเมื่อคืนเณรเจออะไร
ครับ
เณรก็เล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่า เมื่อคืน ระหว่างที่นอนเฝ้าอยู่
อืม
ตอนที่โยมน้าไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ครับ
เณรเห็นเป็นเงาของเด็กนะครับวิ่งอยู่หลังโลงศพ
อืม
แล้วจากนั้นนะครับ จักรยานที่อยู่ข้างๆโลงศพนะครับเสียงกริ่งก็ดังขึ้นเองกลิ้งกลิ้งกลิ้ง
ครับ ครับ
เณรได้เจออย่างนั้นนะครับเณรก็บอกว่าเณรก็ วิ่งกลับมาบ้านนี่แหละโยมพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้ววันที่สองนะครับ อ พอ ทำอะไรในงานเสร็จสวดอะไรเสร็จนะครับก็จะนำศพไปไว้ที่ป่าช้าครับพี่แจ็ค
ครับ
แต่ยังยังไม่ได้เผานะครับคือเอา ศพนะครับไปเก็บไว้ที่เบ้าเบ้าเบ้าเก็บศพนะครับ
อา อา
โทษนะครับมัน ใจสั่น
อา ๆ ๆ ๆ ค่อย ๆใจเย็น
ครับ
ๆ ครับ
ไปที่เบ้าเก็บศพ
อืม
คือ ในในช่วงนั้นนะครับตอนกลางคืนน่ะ ชาวบ้านนะครับบางคนเขาก็มักจะเห็นวิญญาณของน้องแพมนะครับปั่นจักรยานไปในที่ที่น้องเคยไปอยู่ครับ
ครับ
หรือบางคนก็เห็นเป็น วิญญาณของเด็กนะครับแต่มีผู้หญิงยืนอยู่ข้างๆนะครับอันนี้ยังแปลกใจอยู่
อา หือ อืม
ครับ แล้วก็มีบางคนที่เขาไปทำงานต่างที่ต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
กลับมาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรอย่างเงี้ย
อา
เห็นเป็นเด็กนั่งเล่นเขี่ยดินเล่นอยู่อะไรตอนกลางคืนเนี่ย
อา ๆ
ก็ถามว่าหนูมาเล่นอะไรตรงนี้ดึกๆน้องก็ลุกขึ้นยืนนะครับในสภาพที่เละไส้ไหลลงมากองกับพื้น
ครับ ครับ
เขาก็ตกใจครับคนนั้นนะครับ
อืม
คือก็เป็นลุงผมนี่เองแหละ
ครับ
ซึ่ง ลุงคนนี้ ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
อาๆ
นะครับ ครูหลายคนก็เจอกับเหตุการณ์นี้ครับ
ครับ
แล้วก็มี เอ่อเขาเรียกว่าวิญญาณของน้องนะครับยังไม่ได้ไปไหนนะครับเหมือนน้องยังตายไม่รู้ตัวครับพี่แจ็ค
อืม อืม ๆ
น้องยังวนเวียนไปที่ศูนย์อนุบาลที่น้องเรียนนะครับ
ครับ
มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือ มันเป็น ช่วงตอนบ่ายนะครับที่ให้เด็กนักเรียนเข้านอนนะครับ
อืม
มันก็มีเด็กคนหนึ่งนะครับลุกขึ้นมาเล่นเล่น ปอบแปะคนเดียวเงี้ย
ครับ
แล้ว อาจารย์ครูก็เห็นนะครับก็เดินมาถามเด็กคนนั้นว่า หนูเล่นอะไรคนเดียวเนี่ย นอนได้แล้ว
อืม
แล้วเด็กคนนั้นก็พูดว่าหนูไม่ได้เล่นคนเดียวหนูเล่นกับน้องแพม
ครับ
พอได้ยินอย่างนั้นนะครับครูประกาศเสียงออกตามสายเลยครับ
อา
เรียกให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้าน
อา
จนผู้ปกครองบางท่านนะครับ ในช่วงนั้นไม่พาลูกหลานไปที่ศูนย์อนุบาลนั้นเป็นอาทิตย์เลยครับ
เออ เพราะว่ามีการพูดถึงว่า เด็กเห็นเพื่อนที่เสียไปแล้ว มาวนเวียนอยู่ที่นั่น เขาก็เลยไม่ส่งลูกหลานไปที่นั่นเลย
ครับ ใช่ครับ
เออ ๆ ๆ
ในช่วงนั้นตอนกลางคืนชาวบ้านแทบจะไม่ออกจากบ้านเลยครับ
ครับ
แล้วส่วนวิญญาณของผู้หญิงที่วนเวียนอยู่กับน้องแพมนะครับพี่แจ็คมารู้ภายหลังว่า
อืม
รถสิบล้อขนดินคันนี้
อืม
ก่อนหน้านี้หลายเดือนนะครับเคยประสบเหตุ ชนคนตายก็คือเป็นผู้หญิงครับ
อืมอ๋ออ๋อ คือรถคันนี้เคยชนผู้หญิงเสียชีวิตมาก่อน
ใช่ครับ
เออ
ตำมาทราบกับตำรวจนี่แหละเพราะว่าเขามาแจ้งรายงานเกี่ยวกับผลคดีครับ
อืมอืม ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงเห็นน้องอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง
ใช่ครับ
เออเออเออ
แล้ว ระหว่าง นั้นมันก็ครบกำหนดเผาครับพี่แจ๊ค
ครับ
ก็ มาทำพิธีเผาอะไรแล้วเสร็จนะครับ
อ่าอ่า
จนมันผ่านไปเป็นเดือนนะครับเหตุการณ์ก็ค่อยสงบขึ้นอะไรดีขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วผ่านมาอีกสามเดือนครับน้าสาวผมก็ได้ตั้งท้องครับพี่แจ็ค
อืม
ตอนที่แกตั้งท้องครับก่อนก่อนที่จะตั้งท้องเนี่ยแกบอกว่าแกฝัน
อืม
ฝันว่าน้องแพมมาขอเกิดใหม่
อืม
แต่ในความฝันอ่ะแกเห็นเป็น ผู้หญิง
อืม
ยืนอยู่กับน้องแพมแล้วบอกว่าหนูไปอยู่กับแม่เถอะนะ
อืม
นะครับในความฝันที่แกเล่ามา
เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนั้นบอกน้องน้องแพมมาเหรอ
ใช่ครับ
อ่าให้ไปอยู่กับแม่เธอนะ
ใช่ครับ
อ่าคือหมายถึงว่าให้มาเกิดเถอะนะ
คือ น่าจะประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
อ่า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 
แล้วอ่าอันนี้อาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อ่า
ปรากฏว่าเด็กที่เกิดมาครับพี่แจ็ค
อ่า
คือรูปร่างลักษณะหน้าตานิสัยทุกอย่างเหมือนกับน้องแพมเป๊ะเลย
เหมือนเป๊ะเลยเหรอ
เป๊ะเลยครับพี่แจ็ค
เออเออเออ
คำพูดคำจาทุกอย่าง
ครับ
แล้วยังชอบมาขอขนมผมกินอยู่เหมือนเดิมครับ
อืมอืม
แต่ อ่ามันจะมีอย่างหนึ่งก็คือน้องแพมน่ะจะชอบมีอาการปวดที่หัว
ครับ
ครับ อาการนี้มันเกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ
อืม
จนต้องไปปรึกษากับหมอธรรม
ครับ
หมอธรรมก็บอกว่ามัน คงเป็นอาการปวดหัวซึ่งเกิดจากกรรมเก่าที่เหลืออยู่
อืม
อ่าพอโตไปสักพักอาการนี้มันคงจะหายเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวนะคุณภูน้องที่เกิดใหม่ที่เนี่ย เมื่อกี้คุณภูเรียกว่าน้องแพมเหรอ
อ่าใช่ครับ
ชื่อเดียวกันเลยเหรอ
ไม่ไม่ครับไม่ได้ตั้งชื่อเดียวกัน
อ๋อ อ๋อโอเคคือเรียกแทนตัวน้อง
อ่าใช่ครับ
อืมโอเคโอเคผมตกใจนึกว่าเฮ้ยตั้งชื่อชื่อเดียวกัน อ๋อโอเค
ไม่ไม่ได้ตั้งครับเป็นอีกชื่อหนึ่ง
อืมอืมอืม
ครับ
อืม
อ่า หมอธรรมก็บอกว่าโตไปอาการมันก็จะหายเองครับก็คือทุกวันนี้ครับปัจจุบันนี้หลานสาวผมก็เรียนอยู่ปีสามแล้วครับพี่แจ๊ค
อืม ครับ อืมอืม
นี่ก็เป็นเรื่องทั้งหมดครับพี่แจ๊ค
อ่าคือไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือไม่ใช่แต่คนในครอบครัวเห็นแล้วว่าตั้งแต่หลานคนเนี้ยเกิดมาเนี่ยอุปนิสัยลักษณะท่าทางเหมือนกับหลานอีกคนที่เสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้
ใช่ครับเหมือนกันนึกเหมือนกันเป๊ะเลย
เออ เหมือนกันเป๊ะเลยทุกอย่าง ถูกไหมฮะ
ครับ
นิสัยต่างๆวิธีการพูดวิธีการเล่นและวิธีการมาขอขนมเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม ก็อาจจะใช่ ก็ได้ ทั้งหมดเลยมันก็เป็นเรื่องของแล้วผู้หญิงคนนั้นยังไงก็ไม่รู้นะหลังจากที่
ครับ
คิดว่าหลานคนนี้ มาเกิดเป็นหลานคนนี้แล้วผู้หญิงคนนั้น
ครับ
อยากจะยังไงก็ไม่รู้ไงเขาหมดเวรหมดกรรมไปหรือยังไม่รู้
เอ่อก็มีการทำทำบุญไปให้นะครับน้าสาวผมก็ทำบุญไปให้อยู่นะครับคือ
อืมอืม อืม
อ่าเวลาไปทำบุญให้หลานสาวคนก่อนครับก็จะนึกถึงเขาแล้วก็ทำบุญไปพร้อมด้วยเลย
อืม ครับ เอออ่ะอย่างน้อยก็ก็ก็ดี ที่ที่ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลเผื่อให้เขาไปสู่ในภพภูมิที่ดีขึ้น
ครับผม
แต่เรื่องของคนขับรถเนี่ยนะโอ้โหเฮ้ย เออดูใจร้ายไงก็ไม่รู้นะ
ความมักง่ายของคนนะครับมันก็มีป้ายเตือนอยู่ครับว่าห้ามขับรถผ่านในหมู่บ้านถ้ารถใหญ่อะ
อืมอืม อืม ครับ
เพราะเด็กบางคนสมัยก่อนนะครับ
อืม
ไม่ได้กลัวรถหรอกครับวิ่งเข้าใส่ด้วยซ้ำ
เอ่อผมว่าป้ายพวกนี้นะบางทีเนี่ย มันไม่มีประโยชน์นะเพราะว่าแถวบ้านผมก็เหมือนกัน ป้ายเขียนชัดเจนว่าห้ามรถสิบล้อ
ครับ
วิ่งผ่านคือมันจะเป็นบริเวณลอดใต้ทางทางที่เป็นทาง เหมือนทางด่วนอะไรอย่างเงี้ย เออแถวจตุโชตินะครับก็จะมีป้ายเขียนชัดเจนว่าห้ามรถสิบล้อผ่านก็สิบล้อไม่ผ่านนะแต่เป็นรถสิบแปดล้อ
ครับ โหหนักเลย
<laughs> โอ้หนักกว่าเดิม เออคือสิบแปดล้อเลยแล้วก็วิ่งผ่านคือผมจะบอกอ๋อป้ายมันมันไม่มีประโยชน์หรอกครับคือความมักง่ายของคนมันมันก็มีอยู่ไง
ครับผม
แต่ว่าถ้ามันมันไม่เกิดอะไรขึ้นก็ถือว่าเป็นแค่ความมักง่ายแล้วมันก็ผ่านไปแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น มันจะมานั่งเสียใจกันทีหลังไงว่านี่ไงป้ายก็เตือนแล้วเห็นไหมฝ่าฝืนมาเนี่ยทำให้เกิดความสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับเรื่องเนี้ยคุณภู เออห้าม
คือ อยากอยากอยากเตือนเรื่องนี้หน่อยครับถ้ามีลูกหลานนะครับ
อืม อืม ครับ
อาจเราด้วยไม่ใช่ว่าแต่แต่ คนที่เป็นคนขับรถนะครับเราก็ต้องดูแลลูกหลานด้วยครับทั้งสองฝ่ายครับ
อืม อืม ถูกนะยังไงก็ต้องเรื่องของเด็กอ่ะอย่าให้คลาดสายตาอย่างเด็ดขาด
ใช่ครับ จากที่ดูในหลายๆคลิปมานะครับ
อืม อืม
เด็กออกมาถนนเองเนี่ยผมว่าดูทีไรผมยังสะเทือนใจอยู่เลย
โทษเด็กไม่ได้นะอันนี้ต้องโทษผู้ปกครอง
ใช่ครับ
อืมนะครับได้ครับคุณภูนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
อ่า ครับผมอ่าพี่แจ็คครับคือฝากนิดนึงครับ
ครับ อืม
พอดีจากเรื่องสิบเอ็ดรอดอนะครับพี่แจ็คมันมีเพื่อนหลายคนที่ได้ฟังครับ
ครับ อืม
คือ อ่าผมเล่าจากมุมมองของผมใช่ไหมครับ
อืม
แต่ทีเนี้ยเพื่อนผมเล่าจากมุมมองของเขาอะครับ
ครับ
มันก็มีหลายเหตุการณ์ที่ที่ผมไม่รู้ครับแต่อีกเกิดกับอีกเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งครับพี่แจ็ค
อืม อืมอืม
คือ อ่าถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากจะถ่ายทอดในมุมมองของเพื่อนนะครับเพราะว่าผมฟังแล้วคือแบบเฮ้ย
อืม อืม
จริงหรือว่าอะไรคือมัน
ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ในมุมมองของเพื่อนแล้วผมแบบคือน่าน่ากลัวกว่าที่ผมเจออีกครับพี่แจ็ค
ครับ อ่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวนะให้คุณภูไปลองเรียบเรียง เหตุการณ์ของเพื่อน ลำดับเรื่องมาอีกทีหนึ่งก่อน
ครับผม
แล้วก็มาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันถือว่าเป็นอีกมุมอีกมุมมองหนึ่งจากเหตุการณ์เดียวกันถูกไหม
ครับผม ใช่ครับ
เออตอนนั้นคุณภูเล่าไว้เรื่องของสิบเอ็ดรอดอคือมีรอดอทั้งหมดสิบเอ็ดคนที่ไปเจอเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็เพื่อนมาเล่าเหมือนกันว่าเฮ้ย
ใช่ครับ
มุมฉันฉันก็เจอเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่ะลำดับเรื่องมาเรียบเรียงเรื่องมาได้เรียบร้อยคุณภูพร้อมเมื่อไหร่ติดต่อมาเลยนะ
ครับผมก็จะอาจเป็น
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอืม
สิบเอ็ดรอดอสองนะครับ
ได้ครับได้ได้หมดเลย
ครับผมครับผมครับ
นะโอเคได้ครับคุณภูนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณภู
ครับผมครับพี่แจ็ค
ขอบพระคุณมากๆครับที่โทรมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ